นี่ผมมาพูดเฉยๆ
ตัวนี้ผมแหล่แบนไม่ออกเลยว่าเป็นไร ยามา
ฮะ แต่ว่าฟีโน่
อ๋อตอนนี้ฟีโน่
ฟีโน่จักรยาน
ฟีโน่ครับทำเหมือนจักรยาน จับตรง โชค แล้วก็ อันนี้ทำไม่ไม้นี่ โครง
ทำไหมตัดไหมเนี่ยตัดหมดเนี่ย
ตัดสั้นอ่ะ
ตัดตัด ตัด
ย่นโครงนะครับตัวนี้คันนี้นะครับย่นโครง เพื่อให้ขับยากมากกว่าเดิมนะครับธรรมดาก็ขับ ธรรมดาก็ขับยากอยู่แล้ว ย่นโครง นี่เคปล่าเทมากนี่
เอ
เนี่ย
ครับตัวจักรยาน
นี่
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเคปล่าเท
ครับ โอ้ที่ไฟเบอร์กลาสอ่ะ มันเป็นไฟเบอร์กลาส
อ๋อนี่เคปล่าเทนี่เพิ่งเคยเจอในยุคนี้เองเคปล่าเท
ไฟเบอร์กลาส
โอ้กล้องไฟด้วยเปล่าวะกันล้างอันเม็ดผลแล้วตัวน้ำตึ้งพังหมดเลย
ไม่
ล้างตั้งอยู่ที่
อ๋อ
ยังไม่
น้ำไม่ได้ข้าง
เนี่ย
น้ำน้ำไม่ได้ข้างนี่ถึงพ้นตกกับน้ำไม่ข้าง น้ำลงล้างไป
ของเดิมอยู่น่ะ
ผมลืมอยู่ข้างล่าง
เออว่าอะไรนะของเดิมอยู่ประมาณตรงนี้แถวนี้ครับย่นย่นดูพรื้ว่าย่นย่นย่นดูตรงไหน ดูตรงไหนว่าย่นย่นเก็บ
นี่
นี่ตัดนี่แต่ตัวนั้นตัดเฉยๆไม่ได้หยด
ตัดตัวถัง
นี่นี่เออ
ตัดหรอ ตัวตั้งมันไปถึงมันหล่อล่างหรอปกติ
อืม งานมือนะครับ
ไอ้คนบ้าครับ ไม่บ้าทำไม่ได้ครับ
ต้อง
บ้าอีกกัน
ต้องบ้านิดหน่อย
ครับ
แต่ปัญหาไปเอา ที่นั่งของจักรยานมาใช้ นี่แต่ตำรวจเห็นก็คือไม่จับนะ
ไม่ครับยกเลย
ไม่ใช่แล้วมันนั่งจักรยานอยู่แล้ว
ไม่เท่หมู่บ้านได้
ไม่ได้
เข้าร้านไม่ได้เลยหรอ เท่หมู่บ้านแต่ราคามันนั้น
นี่ทอนี่ยี่ห้อนี่ทอได้แล้วนี่ไม่รู้จักแล้วนี่
ผมพี่ป้อยอย่างนั้นนะผมหลักมา
บิ๊กไบค์อ่ะ
รู้ไรตัง
บิ๊กไบค์อ่ะนี่นี่เออมันเละเหมือนกับของแป้งไง
รู้อะไรบ้านไหนรู้นะ ส่งเพลงอะไร
เต่าตาถึงเหมือนเราแสดงว่าเห็นเละเนื้ออะไรเลยมัน
ส่งเพลงอะไรเป็นเล่นนะนะ รุ่นหลักมาบอก
ไป
รักของน้อง
นี่เครื่องเดิมเครื่องเดิมยังเครื่องเดิม เครื่องเดิมเครื่องเดิม โชคนี่เขาโชว์แบบนี้แค่ว่ามีกล้องแบบนี้นี่มันใช้งานได้จริงไหมอ่ะ
ไอ้อันนี้ล็อก
ล่อ
ถ้าของจริงมันจะสามารถปรับได้อากาศใช่ไหม
มันมันมันมีบางรุ่นนะมันไม่วิ่งนี่รุ่นนี้ล็อก
ล่อ
น่าจะล็อก แค่ตีน
แค่ที่สุดมาที่รอด
อ๋อล้อเคียบเราๆช่วงนี้
ซับเทงซับเทงตัวเดียวซับเทง
ซับแทงใช่ไหม
อืม
ปรับระดับได้ ก็คือใช้อากาศตัวนี้เป็นตัวดัน ใช่ไหม
ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันล่อมาแต่จริงๆเลยแต่เมื่อวานน่าจะล่อ
นะ
ล่อ
ของนี้มีน้ำมันขึ้นต้องมีท้องมา
มีมีตัวปั๊บล้าง
ครับ
เอาตรงนี้สามารถเราปรับได้ปรับปรับแรงอัดน้ำมัน
มีตัวปั๊บ
ซึ่งมันเลยสามารถปรับแรงดันได้
ล่อ
ไม่มีความรู้เรื่องช่างยนต์นะครับ แต่มั่วนะครับคนนี้ช่างยนต์ของแท้ในหัวนะครับ เรื่องนี้ถ้าเก้ทำรถไฟฟ้า เขาเขาเอาจุดนี้เอาเลยเนี่ยเพราะมัน
ใช่ เนี่ยวางมอเตอร์ตรงเนี้ย
อ่า
ครับ
ซึ่งทำให้มันมีเกียร์ก็ได้อย่างนี้นะมันก็เอาใช้เกียร์เกียร์นี่เลยได้ไหมใช้เกียร์ของเดิมนี่ น่าจะได้อยู่นะไม่ได้ รอบไม่ได้นะ ใช้เกียร์เกียร์เกียร์ออโต้ตรงนี้ได้เลยได้ไหม
ได้ ก็เอามอเตอร์มาตรงนี้ถึงจะได้มาต่อจริง
เออ
ได้หมดบอกว่าเตอร์มุนมันจะเร่งเรียงจากตัวล่าง
อ่า
ก็ได้
มันมาต้องได้ดิเกียร์
แต่ว่าผมเป็นไฟฟ้าเราเราลงทุนสองล้านหมื่นอ่ะ ถ้าไฟฟ้า
นี่ครับต่อไปข้างหน้า
แล้วเนี่ยมอเตอร์กี่วัตต์ตึงตัวเราต้องไป
ตอน ไม่ตอนแรกครับในเมืองได้ทีนี้ก็ครับแต่ในหมู่บ้านอย่างเดียวทำอะไรด้วย
ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าไฟฟ้าเกินเอื้อนมันก็ต้องมีคนใหม่เข้ามานะ มี ไอ้ตัวไม่เกินหมด ตอนนี้มันยังไม่เยอะ
อ๋อนี่เดินใจชุดพุ่มเมื่อนะใจทอทอฮอตฮอตนี้นะ
เราก็ต้องใจเราก็ไม่ได้ คือเราประเทศสามยี่สี่
มันกันน้ำได้ท่อ นี่สายไฟก็ต้องตัดทิ้ง
ย้อนย้อนหมดหมดเลยมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ซึ่งถ้าต่อคนละที่ทำเพื่อน
นี่ผมต่อกี่เส้นเลย มันไม่คนละที่เลย
อ๋อ
ผมก็กินกันหน้าเมื่อแต่ผมก็จำได้นะ
มัน มันขาดมันขาด
แต่ที่มันคล้ายๆกัน
มันขาด
แต่ที่ผมก็เลย
ขาดเขี้ยวขาดข้าวขาดลำ
ตัดมาหน้า ผมตัดมาหน้านี่พอที่มันคล้าย
หมวกคลายขาดเลยสิ
ๆนี่ไงสีเขียวสีเขียวแต่ยังเขียวนี่ เส้นเดียวกันนะ แต่ว่าประมาณคือยากเอาให้มันตรงกันเลยแต่ที่มันหูอยู่แล้ว
อืม
นี่นี่นี่เส้นนี้กับเส้นนี้เส้นเดียวกัน มันมันไปจ้ำรวมกันอยู่แล้ว
เออตัวนี้มันไม่ใช่ว่าชีดนี่
คาบูครับ
คอยจุดระเบิดคาบู แล้วทำไมใส่ไฟมันมาแบบนี้วะ
คาบูคาบู
นี่ถ้าเก้ใส่คอยทวินคอยไอ้ไอ้นู่นได้ไหม คอยเมื่อก่อนรถ เก๋งกัน
พอดีเรียกตัวเดียวเลยอ่ะ
อ่ามันเก้ได้ไหมไม่ได้นะคำสั่งพันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน แต่ว่าที่ไหนไม่เหมือน
ที่แต่ที่ว่ามันแต่ที่มันที่ว่ามันสามารถเก้ได้มันนี่เอาเอาผมไป เป็นคอยไอ้นี่ คอยจานจ้ายอะทำให้เอาไปใช้ได้
อ๋อคอยอยู่ในเล็กใช่ไหม
จานจ้าย อ่าอยู่ในจานจ้าย
ใช่
ที่เป็นหัวของจานจ้ายมันเอาไปเก้ได้เก้ใส่
ไอ้ก็ก็เรียกก็ต้มมัดนะ
อ่าคอยจานจ้าย จานจ้ายมันจะ โดนตุ้มเบ้าเราดูมันจะยิงแลบแป๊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 บเสียงที่ทุบ
ข้าวต้มมัด
ได้หมด
อ่า แต่ว่าข่อยนี่มันพันไม่เมื่องอะ มันก็เลยทำไม่ได้มันต้องมีกล้องสร้างแล้วใช่ไหม
ใช่ กองทัพ
ถ้าเป็นถ้าเป็นทวินคอยหรือว่าเป็นคอยที่ว่าเราเดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยวมันเอาไปเทียบกับ อ่า คอยไปเทียบกับไอ้ หัวเทียนเลยอ่ะ หมายนั้นตัวนั้นคือ
อ๋อ
อ่าเป็น
ก็เราเครื่องไม่มีอะไรมันเหย
เป็นคอยอ่า
มันเหย
คอยเครื่องมันมันไม่เหมือนรถยนต์เลยรถยนต์มันเดี๋ยวนี้มัน
โอ้
คอย มันจะใช้คอยตัวนั้นจุดจุดระเบิด แต่ว่าเสียหายว่าผมว่าเสียว่าหายว่า ไอ้นี่นะ
ไอ้นู่นเหรอ
อืม
อันนี้เสียว่าไง
จ้า ก็ผมวีออส
นี่ก็เสียยามันเนี่ย
วีออสติดแก๊ส ที่ว่ามันขี้เที่ยคือเราติดแก๊สส่วนมากขี้เที่ยคอยไปแล้ว มันร้อนเกินนะ ความร้อนสูง
อ่ารู้
ตึงกับที่นั่งมาพอออกแก๊สอ๋อตึงกับตอนนี้ก็ไม่เที่ยทีตั้งหลายปีแล้วตอนนี้รถอยู่กับพี่เจ้ากับพี่เจ้าใจเลย
มีก้อนอะไร
เออ นั่นหมายความกับผม ตึงกับพี่เจ้าไป
คือพี่ต้าไปลุยได้มา
นี่มันจะร่วมมือกัน
พี่ต้าไปลุยได้มาเห็นอยู่ไหมพี่ต้าไปลุยได้มา
ฮะ อยู่ในป่าอยู่ชวนเหรอถูกขี้ย่างถูกเลย
เพราะเป็นบุก
นี่มาเอาเม็ดแล้วเม็ดแล้ว
เป็นบุกหมด
แล้วไปจะป้องกันมาปุ๊บแล้ว
เอาลูก
ของดีที่ให้เออ
โลกของทางแง่
ครับ ของดีที่ให้อ่ะ
ของดีดีเกินนะนะ
เออ รถสร้างครับตอนนี้รถสร้าง จบกับรถสร้าง